สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ สวัสดี FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋ง สวัสดี FC แฟนคลับเพชรแสงตะวัน เอ บี เจ นะคะ สำหรับคลิปนี้สิบอกเรื่องเล่าวของอีหลาหน่อยนะคะ พี่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะ เบิ่งวิธีการทำงานของอีหลาหน่อยในแต่ละมือ เบิ่งความหนาฮักหนาแพงเนาะพี่น้อง แอดเพ่นมีคลิปมาให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งว่าอีหลาน้อยทำการแสดงแต่ละมือนี่สุดยอด นับตั้งแต่เริ่มต้น นะคะ นับตั้งแต่ย่างเข้ามาสู่ อ่า บริเวณในการที่จะทำการแสดงแต่ละมือ หลายผู้หลายคนก็รอคอยพี่น้องเอ้ยรอถ่าถ่ายรูป นะคะ และที่สำคัญก็คือ อีหลาน้อยจิหมานสู่มือเลยพี่น้องนะคะ สิมีผู้ใดหลายผู้หลายคน ฝาก นะคะคะแนนมาให้อีหลาหน่อยเยอะแยะฝากมาทางพอหยุดมือนี่ก็ถือว่าสุดยอดนะคะ พี่น้อง ใส่คาถาอุ๋งอิ๋งแน่ ได้ยินว่าบ่อยากเชื่อก็ดอกผู้นั้นผู้นี้เป็นหยังจังค่อยเอาเงินไปให้ อีหลาน้อย เอาเงินไปให้เฮ็ดหยังกระดอกกระเดือ ลูกเต้าหมู่เจ้ามีอยู่มีกินแล้วตี้เอาไปให้เป็นหมื่นเป็นใดก็มี หาลังคนเพิ่นได้จมแบบนั้นนะคะ พี่น้อง จมแล้วแล้วเพิ่นก็เลยว่าบะมาลองเบิ่งกันหน้าว่าซั่นว่าเพิ่นว่าเด้นี่ บาดนี้เพิ่นว่าเพิ่นลองท่องคาถาอุ๋งอิ๋ง แล้วเพิ่นก็เลยเฮงพี่น้องเพิ่นหมานสองแสนพะนะว่าซั่นเพิ่นว่า เพิ่นเลยฝากมาให้อีหลาน้อย จากผู้ที่จมดูๆนั่นล่ะพี่น้อง ฝากมาให้อีหลาน้อยหมื่นคะแนนเบิ่งดู นี่คำว่าคาถาอุ๋งอิ๋งนะคะ พี่น้องบ่เชื่ออย่าลบหลู่แม่นบ่คะ โอ้ยอยากพ้อคือเพิ่นเด้เนาะพี่น้องเนาะ ให้ผู้ขาได้พ้อเด้อจัดหนักจัดเต็มเบิ่งจักเทื่อในหน้าแม่นบ่คะพี่น้อง ซาเพิ่นน่ะนะคือคือแท้เอามาซาแอดเพชรเบิ่งเนี่ยนะแม่นบ่คะพี่น้องนะคะ นี่คือเรื่องเล่าของอีหลาน้อยในแต่ละมื้อแบบนี้มีมาทุกมื้อพี่น้อง นะคะ อาจจะบ่ได้มาเว้าให้กันฟังนะคะ ต่อจากหันแล้ววันนี้ก็เป็นการออกทำการแสดงซะตัว แต่งตัวแล้วก็ออกมาไหว้แม่ไหว้พ่อนะคะไหว้บอสโจนะคะไหว้พระไหว้พ่อนะคะ เฮ็ดให้พ่อพ่อแม่แม่ผู้คอยติดตามอยู่มีความสุขสุผู้สุคนพี่น้อง นะคะ บอกเลยว่าภาพก็มีให้เห็นเนาะพี่น้องแอดเพิ่นก็สิลงให้เบิ่งอยู่นี่ล่ะนะคะ พี่น้อง แต่พ่อพ่อบาดนี้ช่วงหลังจากขึ้นเวทีเสร็จแล้วกลับลงมา ก็เป็นการมา ถ่ายรูปส่งงานอีกพี่น้อง มีผู้ใดเฮ็ดคืออีหลาน้อยแหน่บ่ ส่งงานโซว่าสิพื้อแล้วแต่ละมาลัยแต่ละพวงพี่น้องเอ้ย ถือว่าสุดยอดแม่นบ่พี่น้อง เออ มีช่วงขึ้นฉากโน่นนี่นั่นอีกสารพัด อีหลาน้อยบอกเลยว่า พ่อพ่อแม่แม่ใส่คำว่าออกไปเก็บเห็ด นะคะพี่น้องออกไปเก็บเห็ดเก็บหลายช่วงหลายเวลานะคะพี่น้อง ช่วงออกคอนเสิร์ตช่วงทำการแสดงนั่นก็คือเป็นเรื่องเล่าของมาลัย จัดหนักจัดเต็มทั้งข้อทั้งแขนแม่นบ่พี่น้อง แล้วพ่อพ่อยังเป็นนางเก็บเห็ดอยู่แต่ละมุมนั่นอีกต่างหาก นะคะ เป็นความหนาหักหนาแพงความหนาชื่นชม ยินดีกับอีหลาน้อยนะคะ ช่วงขึ้นฉากอีกพี่น้องบาดนี้ บ่รู้ว่าอีหลาน้อยบางมือก็อยู่จนฮอด อันพูนน่ะสุดท้ายเตยล่าเลยพี่น้อง เก็บเห็ดบ่แล้วเป็นนะคะพี่น้องอันนี้คือความเป็นไปของอีหลาน้อยนะคะ แสดงความยินดีนะคะจนฮอดบัดขากลับนะ ส่งขึ้นรถขึ้นล่าวพ่อพ่อแม่แม่นะคะ พ่อนนท์ แม่บีสู้ผู้สู้คนล่ะค่ะส่งอีหลาน้อยกลับบ้านขึ้นรถ เออ ความน่าฮักน่าแพงเพิ่นก็อ่อนอ่อนพอนะคะเมื่อคืนนี้ก็เลยเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเป็นตาฮักแต่ว่าเพิ่นอ่อนว่าสิไปไสยังไงนะคะ นี่คือความเป็นไปของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนะคะพี่น้อง หลายผู้หลายคนได้เข้ามาเบิ่งนะคะพี่น้องแสดงความคิดเห็นใดเด้อสำหรับคลิปนี้นะคะเดี๋ยวถ่ายคลิปแอดเพ่นก็สิเอาคลิป ยาวๆให้เบิ่งนะคะพี่น้องสุดยอดนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อนะคะพิมพ์เข้ามาเพชรแสงตะวัน เอ บี เจ เด้อถ้าแชร์ออกไปนะคะ ส่วนท้ายคลิปนะคะบอสโจกับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งให้ความกรุณากับช่องนะคะเพิ่นฝากช่องให้กับเอ็ดเพนขอบบุญขอบคุณไปทางบอสโจกับอีหลาน้อยนะคะขอบคุณสุคนสุท่านเด้อพี่น้องเด้อที่เขามารับชมนะคะเฮงๆปังๆสู้ผู้สุคนนะคะสวัสดีค่ะ
ลืมพอแล้วบ่
อ่าอ่า
ลืมแม่ยางไก่ได้แม่ลืม
อ่า
พ่อโจนั่นล่ะลืมล่ะบ่เคยไปหาจัก
ลืมมานะ ว่าลืมลืมมานะ
อ่า
เทื่อ
ว่าแม่มันลืมพอได้ยังไงลืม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 มานะว่า ปัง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 
ก็ไปไม่จอดอย่างเดียวไม่ได้ได้เจ้าต้องไปหนวดเลยเนี่ย โอ
สวยแล้วลูกสาว
้ยสวยแท้วะ สวย
ครับ ไปจับอร่อยไหม ยัง
ไปอีกปังปัง
จำชุดกับบ่ได้
จับชุดกันไม่ได้เอ้ยสวยเนาะ น่ารักน่ารัก เฮ้ยเมาแล้วก็ดีใจน้ำภาชนะใจใจดำอยู่บนเสาคือเอาล่ะ คิดไหมว่าจะมีวันนี้เนี่ย เนาะ นั่นแหละ
กำลังมาที่ใจถูกต้องแม่ มาแล้วกันเลยเนี่ย สายเดียวกัน
ต่อไปกับซิงเกิลต่อไปกับผู้บ่าวคนแรก
เอาความพิจารณาก่อนเจ้าว่าอย่างพ่อเจ้าว่าอย่างพ่อ มันส่งสังกะรีมาหาเนี่ยสังกะรีมาบอก
เดี๋ยวเขาเดี๋ยวขอโทษนะคะเดี๋ยว
มันฟ้าหามแล้ว
ไอ้ไอ้ขอทานทานแหลกไปเลย ไม่ได้เลย
ฝากพี่น้องนะครับวันที่ สามสิบนะครับผู้บ่าวคนแรกซิงเกิลใหม่ของผู้หญิงนะครับอย่าลืม
ค่ะอีหลาก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน เอ บี เจ ในเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่ในเด้อจ้า
ค่ะ เพชรแสงตะวัน แล้วก็มี เอ บี เจ ห้อยท้ายก็ต้องพิมพ์ เอ บี เจ ก็ได้ มันจะขึ้นมาเห็นเลย
เป็นช่องนี้วะ
ไหนคะ แม่นแล้วค่ะแม่น
โอ้ นี่จะมาโจวิ่งเลย คนติดตามให้แล้วอืม
มาจาก เพชรสาวน้อยเพชรบ้านแพงทั้งหมดเลยค่ะเนี่ย
คนติดตามให้เลยนะ
ค่ะ
ปิง
ขอบคุณค่ะ
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน
ค่ะ
เอ บี ซี
เอ บี เจ
โอ้ เอ บี ซี ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตาม subscribe กระดิ่งปิ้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 งให้คุณแม่ได้ฮอด หนึ่งแสน subscribe เร็วๆ